มีคุณครูท่านใดเคยทำแบบนี้บ้างครับ สอนนักเรียนไปได้สักระยะหนึ่งก็ถามนักเรียนว่ามีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้าง แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความว่างเปล่า ลองดูเทคนิคไอเดียวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้อาจจะช่วยแก้ปัญหานี้ได้ครับ ถามนักเรียนแต่ไม่มีใครตอบลองใช้เทคนิคง่ายๆที่อยู่ในคลิปนี้เพื่อแก้ปัญหาดูครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณครูทุกท่านเข้าสู่รายการ TEACHER LIKE สาระวิธีเดนแชร์ตอนที่ 16 ครับผม ในวันนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นปัญหากับคุณครูทุกคนเลยก็ว่าได้นะครับ เวลาที่คุณครูถามคำถามนักเรียนว่ามีใครสงสัยตรงไหนบ้าง มีใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้างเนี่ยสิ่งที่ได้กลับมาก็จะเป็นความว่างเปล่า ความเงียบใช่ไหมครับ แต่วันนี้ครับ TEACHER LIKE สาระตอนที่ 16 เนี่ยมีเทคนิค มีวิธีการมีไอเดียดีๆมาฝาก ที่จะช่วยทำให้ปัญหานี้ค่อยๆหมดไปนะครับ เพื่อที่จะช่วยในการแก้ไขความไม่เข้าใจของนักเรียนได้ด้วย ทั้งหมดจะอยู่ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามก่อน ฝากกด Subscribe ด้วย ฝากกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับรายการนี้และช่อง Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปชมข้างในกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับต้องสื่อสารเพื่อทำความเข้าใจร่วมกันนะครับ ว่าเทคนิคนี้เนี่ยผมก็ไปอ่านมาจากหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันนะครับนำมาเล่าให้ฟัง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในต้นฉบับหรือว่า original เนี่ยไม่มีชื่อของเทคนิคนี้นะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตตั้งชื่อแบบบ้านๆเลยก็คือ CD 2 แผ่นนะครับ เพื่อที่จะแก้ไขความไม่เข้าใจของนักเรียนนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูอยากนำไปใช้โดยที่ไม่ตั้งชื่อ หรือจะตั้งเป็นชื่ออื่นก็ได้นะครับ แต่ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมที่แหล่งต้นฉบับของหนังสือเล่มนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งเอาไว้ให้ในตอนท้ายด้วยนะครับ เทคนิคนะครับแผ่น CD ตรวจสอบความเข้าใจนะครับ หรือว่าตรวจสอบความไม่เข้าใจของนักเรียนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ลองถามคุณครูด้วยคำถามง่าย ๆนะครับว่าคุณครูเคยทำเช่นนี้หรือไม่นะครับ ก็คือการที่สอนไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ อาจจะเป็น 15 นาที 20 นาที ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะน้อยกว่ามากกว่านั้น แล้วก็ถามนักเรียนว่าใครไม่เข้าใจตรงไหนบ้างนะครับ ใครมีปัญหาสงสัยบ้าง เมื่อคุณครูถามเพื่อประเมินความรู้ความเข้าใจของนักเรียนด้วยคำถามประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ได้กลับมานะครับ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความเงียบ หรือว่าความว่างเปล่า หรือไม่นะครับคุณครูบางท่านอาจจะ ไม่ได้ถามสม่ำเสมอนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยบางครั้งก็ไม่ได้ถามสม่ำเสมออาจจะไปถามอีกทีนึงตอนจบคาบเรียนเลยหรือใกล้จะหมดชั่วโมงนะครับหรือใกล้จะหมดชั่วโมง แล้วนะครับ ก็มีนักเรียนบางคนเนี่ยนะครับ ไม่เข้าใจ เพิ่งบอกคุณครูว่าไม่เข้าใจ แต่ตอนที่ครูไม่ถามเนี่ยไม่กล้ายกมือขึ้นถามหรือไม่กล้ายกมือขึ้นบอกว่าไม่เข้าใจนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแบบนี้ปัญหาที่ตามมาคืออะไรครับ คุณครูก็อาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้น หรือนะครับใช้เวลาในการอธิบายใหม่ตั้งแต่ต้น ถามว่าไม่อธิบายใหม่ได้ไหมไปต่อเลยได้ไหม คำตอบคืออาจจะได้ครับแต่เชื่อไหมว่านะครับถ้าเกิดนักเรียน ยัง ไม่มีความรู้ในเรื่องที่เป็นพื้นฐานจำเป็นสำคัญ เมื่อเรียนไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว นะครับจากประสบการณ์ของตัวเองที่จะแชร์แบ่งปันนะครับเมื่อเรียนไปได้สักระยะหนึ่งแล้วเราจะพบว่า เด็กจะมีปัญหานักเรียนจะมีปัญหาในการทำบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ คำถามคือทำไม คำตอบนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านักเรียนมีความรู้พื้นฐานยังไม่แน่น มีความรู้เบื้องต้นที่ยังไม่สามารถนะครับ เป็นฐานในการไปต่อยอดกับความรู้ใหม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับอะไรก็ตามที่เป็นพื้นฐานสำคัญเป็นเบสิก นะครับหรือว่าเป็นสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเป็นอย่างดีเพื่อนำไปต่อยอดในเรื่องที่จะเรียนใหม่หรือต่อยอดในบทถัดไปเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ ผมเชื่อว่าคุณครูหลายๆท่านอาจจะเคยเจอเหมือนกันนะครับเวลาถามแล้วนักเรียนก็นิ่งเฉยนะครับหรืออาจจะไม่บอก นะครับหรืออาจจะบอกอีกทีนึงไปบอกช่วงหมดคาบเลย หรือจบหน่วยเลยซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ทัน นะครับอาจจะไม่ทันอาจจะต้อง เสียเวลาในการให้ทำกิจกรรมบางอย่างซ้ำนะครับอาจจะต้องอธิบายใหม่ตั้งแต่ต้น ทีนี้นะครับถ้าเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมา เราจะทำยังไง นะครับเราจะทำยังไงในหนังสือเล่มนี้เขาแนะนำเทคนิควิธีการง่ายๆดังนี้นะครับเขาบอกว่าให้คุณครูเนี่ยลองเปลี่ยนกระบวนการหรือวิธีการใหม่ โดยนะครับ ใช้แผ่น CD เก่านะครับหรือว่าเทคนิคแผ่น CD ให้นักเรียนทุกคนเลยนะครับได้รับแจกแผ่น CD นะครับซึ่งอาจจะเป็นแผ่น CD เก่าก็ได้ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ด้านหนึ่งของแผ่น CD จะติดกระดาษสีเขียว นะครับด้านหนึ่งของแผ่น CD จะติดกระดาษสีเขียวส่วนอีกด้านหนึ่งของแผ่น CD จะติดกระดาษสีแดง พอมาถึงตรงนี้หลายๆท่านอาจจะนึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีแผ่น CD นะหายากนะก็อาจจะเป็นกระดาษแข็งก็ได้ครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น ไม้ไอศครีมก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเวลาที่ครูยืนสอนอยู่หน้าห้อง หรือเดินไปเดินมาแล้วครูจะสามารถมองเห็นได้นะครับว่านักเรียน หงายอะไรขึ้นมาอยู่นะครับ ก็อาจจะหาวัสดุใกล้ตัวที่เราสามารถปรับประยุกต์ใช้ก็ได้อาจจะเป็นแผ่น CD ก็ได้สำหรับใครที่มีหรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับที่ทำให้เป็นสองสีนั่นก็คือฝั่งหนึ่งเป็นสีเขียว ฝั่งหนึ่งเป็นสีแดงนะครับ ทีนี้ถามว่าใช้งานยังไงนะครับเมื่อเริ่มต้นคาบเรียน คุณครูบอกให้ทุกคนเลยนะครับนักเรียนทุกคนวางด้านสีเขียวนะครับบนโต๊ะหรือด้านบน นะครับหลังจากนั้นนะครับในระหว่างที่ครูสอนนะครับในระหว่างที่ครูสอน ทำการสอนด้วยการอธิบายทำการสอนด้วยการสาธิตให้ดูนะครับหรือทำการสอนด้วยวิธีการต่างๆ หากนักเรียนคนใดไม่เข้าใจหรือตามไม่ทัน ให้นักเรียนคนนั้นๆยกด้านสีแดงขึ้นให้ครูเห็น ยกด้านสีแดงขึ้นให้ครูเห็น เทคนิคนี้นะครับจะช่วยแก้ปัญหาในการที่นักเรียนไม่กล้ายกมือด้วย บางทีนักเรียนบางคนไม่เข้าใจนะครับแต่อยากถามใจจะขาดเลย ปัญหาคือ ไม่กล้ายกมือถามเพราะกลัวเพื่อนจะว่านะครับ ไม่กล้ายกมือ ถามเพราะกลัวครูจะต้องเสียเวลาในการอธิบายใหม่กลัวครูจะว่านะครับเพราะฉะนั้นการใช้แผ่น CD หรือสีนะครับที่อาจจะเป็นกระดาษแข็งหรือไม้ไอติมก็ได้สิ่งนี้จะช่วยให้นักเรียนเนี่ยกล้านะครับที่จะวาง สีแดงขึ้นให้เห็นว่าผมไม่เข้าใจ หนูไม่เข้าใจ เพื่อให้คุณครูเนี่ยเข้าไปอธิบาย เข้าไปช่วยเหลือได้ทัน นะครับเข้าไปสาธิตให้ดูซ้ำหรือถ้าเกิดคุณครูเห็นว่าเฮ้ย เกินครึ่งห้องเลยส่วนใหญ่แล้วยกเป็นสีแดง วางแผ่นซีดีสีแดงขึ้น คุณครูก็จะได้อธิบายใหม่อีกรอบได้ นะครับทีนี้เขาบอกว่าข้อควรระวังนิดนึงนะครับในหนังสือแนะนำว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ย คุณครูนะครับต้องคอยสังเกตด้วยนะครับแล้วก็สังเกตเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอนะครับบางทีเราอาจจะเผลอก้มหน้าก้มตาอธิบาย แล้วไม่ได้มองดูนักเรียนนะครับแล้วการที่ไม่ได้มองดูนักเรียนเลยบางครั้งนักเรียนก็ วางแผ่นซีดีที่เป็นด้านสีแดงขึ้นมาเยอะเลยเนี่ย นะครับหลายคนนะครับเวลาผ่านไปหลายนาทีแต่ครูไม่ได้มีโอกาสมอง ก็อาจจะเป็นปัญหาตามมามากมายอย่างที่ได้ กล่าวไปแล้วนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นก็นะครับถ้าเกิดเด็กๆได้ใช้เทคนิคที่ครูนำไปใช้นี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ เราอาจจะต้องเตือนตัวเองอย่างสม่ำเสมอก็คือการคอยมองบนโต๊ะของนักเรียนนะครับว่านักเรียนเนี่ยยก แผ่น CD ด้านไหนขึ้นนะครับหรือว่าหงายสีไหนขึ้นมานะครับถ้าเกิดเป็นสีแดงเราก็จะได้ เริ่มต้นอธิบายตรงนั้นซ้ำเริ่มต้นอธิบายตรงนั้นใหม่ก่อนที่จะจบคาบเรียนนะครับผม ถามว่าการทำแบบนี้นะครับเพื่อจุดประสงค์อะไรและจะมีประโยชน์ยังไงบ้างนะครับในหนังสือเล่มนี้บอกไว้ว่านะครับหนึ่งเลยประโยชน์จะเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเอง นักเรียนจะได้ประเมินความรู้ความเข้าใจของตัวเองและระบุให้ครูทราบ ไม่ปล่อยผ่าน หรือสะสมความไม่เข้าใจไปจนจบคาบเรียน ไปจนจบหน่วยการเรียนรู้ไปจนจบบท นะครับแล้วก็จะได้แก้ไขความ ไม่เข้าใจหรือความไม่รู้หรือความเข้าใจผิดของนักเรียนได้ทันท่วงทีเลยนะครับ ในขณะเดียวกันครับคุณครูก็ได้ประโยชน์เช่นกันก็คือคุณครูเนี่ยจะได้ประเมินสถานการณ์ขณะที่ตนเองสอน ระหว่างสอนด้วยนะครับเพื่อที่จะสามารถปรับแก้ไขได้ทันสถานการณ์ไม่ต้องเริ่มต้นอธิบายใหม่ทั้งหมดไม่ต้องรอให้จบบทไม่ต้องรอให้จบหน่วยไม่ต้องรอให้จบเทอม เราสามารถที่จะแก้ไข นะครับทำซ้ำสาธิตซ้ำอธิบายซ้ำอธิบายใหม่ได้เมื่อเห็นว่านักเรียนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะครับ กลไกและเทคนิคเพิ่มเติมนะครับที่อาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับผมก็เลย ได้อ่านแล้วก็เลยลองนั่งนึกดูว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราลองเพิ่มแผ่น CD มากกว่า2สีได้ไหมนะครับก็เลยลองนึกเล่นๆง่ายๆว่าถ้าเกิดลองใช้สีอื่นหรือแผ่น CD สีอื่นเพิ่มเข้ามา ก็น่าจะได้นะครับยกตัวอย่างเช่น อาจจะมีแผ่น CD สีชมพูนะครับสำหรับนักเรียนที่เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับพร้อมที่ จะอธิบายให้กับเพื่อนฟังสอนเพื่อนได้ก็อาจจะมีแผ่น CD สีชมพูด้วยนะครับซึ่งอาจจะไม่ต้องทำเยอะก็ได้อาจจะเอาไว้วางไว้หน้าห้อง นักเรียนคนไหนที่เข้าใจแจ่มแจ้งและสามารถอธิบายให้เพื่อนได้ก็อาจจะเดินมาหยิบแผ่น CD นี้ไปไว้กับตนเองนะครับหรืออาจจะเป็นสีฟ้าพร้อมทำแบบฝึกหัด นะครับอะไรแบบนี้หรืออาจจะเป็นสีอื่นที่ คุณครูอาจจะกำหนดเงื่อนไขอื่นๆ ด้วยตัวเองก็ได้นะครับ และแน่นอนครับยังคงอยู่ที่หนังสือเล่มนี้นะครับก็คือการประเมินเพื่อมอบอำนาจการเรียนรู้นะครับหนังสือเล่มนี้ก็ได้นำเสนอไปในรายการในตอนที่15แล้วถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไป search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับตอนนี้จากที่ผมค้นเนี่ยก็ยังเห็นมีวางจำหน่ายอยู่นะครับผมยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในการนำไปปรับใช้ได้จริงนะครับไม่การันตี ว่ามันจะได้ผลจริงหรือไม่ และนะครับไม่พูดว่ามันไม่ได้ผลนะครับ ทั้งสองอย่างคืออยากให้คุณครูทุกท่านที่มีโอกาสได้เข้ามาดูเนี่ยได้ลองนำเทคนิควิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ไปใช้จริงๆ เพื่อที่จะได้รู้ว่าได้ผล หรือไม่ได้ผลหรือได้ผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นประโยชน์ในวงกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ หรือใครมีเทคนิคอะไรที่เคยใช้นะครับ อยากแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์มาล่างคลิปนี้ หรือจะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ก็ได้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามด้วย กด Subscribe ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปดีๆของ Teachdent Share นะครับ ขอบคุณมาก สวีดัสสวัสดีครับ อย่าลืมไปลองใช้นะครับ